เป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ16 ธันวาที่ผ่านมาตัวเลขที่ให้ไปเด่นล่างนะครับก็เข้าที่เลขเด่นล่างนั่นแหละ พอแล้วก็เลขล่างนี่แหละนะเลขล่างเข้าอยู่ในเลขล่างนี่เด่นล่างมันก็ถูกอยู่เลขเด่นล่างนะครับ1กับ5ก็เข้าที่เลข5เนี่ย52ก็มาตามนัดอยู่ แต่เลขบนนี่สิมันแม่ ถูกแค่หลักหน่วย ถูกแค่หลักหน่วย หลัก10จาก7กลายไปเป็น9ฉะนั้น หลัก10ให้เป็น75ละแต่มันออก95มันเลยถูกแค่หลักหน่วย นะก็พอเหลือแค่เลขล่างรักษาหน้าไว้หน้าหน่อยแค่นั้นแหละ <laughs> ทำไมงั้นละมึงเอ้ย ผิดเละเทะ เอาช่างมันผ่านไปแล้วผ่านไป มาดูว่างวดนี้มันจะมาตามนัดอีกหรือไม่เลขเด่นล่างนะครับ ก่อนจะไปดูเลข เด่นล่างนะครับดูกำลังวันกำลังยามก่อนนะครับ วันที่จะออกวันที่2มกราคมตรงกับวันศุกร์เนาะตรงกับวันศุกร์ อันนี้คือ นี่คือ กำลังยามช่วงยามวันศุกร์นะครับเป็นช่วงยามวันศุกร์ ตัวเลข6ตัวนี้ ส่วนกำลังวันก็มีเนี่ย6 3 7 0จับคู่กัน จับคู่กันตัวนี้อย่างที่บอกมันไปได้ทั้งบนและล่าง นะครับไปได้ทั้งบนและล่าง ไปได้ทั้งหลักสิบหลักหน่วยเพราะมันเป็นตัวเลขในวงกว้างๆ เป็นกรอบกว้างๆเอาไว้ก่อน ดูว่าจับออกมาแล้วมันจะได้กี่คู่กี่ชุดกันนะ และนี่ก็เป็นตัวเลข ทั้งบนและล่าง นะครับ ทั้งบนและล่าง กลุ่มตัวเลขกว้างๆของกำลังวันและ กำลังยามเอามาจับคู่กัน และนี่ก็คือตัวเลขเด่นล่างงวดนี้งวดวันที่2มกราคม 2569 นี้นะครับเด่นล่างก็มี3กับ1แต่ตัวที่สนใจให้ความ ชอบที่สุดก็คือ นี่ เน้นที่เลข3เน้นที่เลข3นะครับเน้นที่เลข3นะ เด่นล่างเน้นที่เลข3ให้3กับ1แต่เน้นที่เลข3เป็นตัวเด่นพระเอกเป็นพระเอกตัวพระรองก็คือเลข1นะ ถ้าตัวคัดออกมาถ้าเด่น3จริงก็ตามนี้ตามกรอบนี้เลย เนี่ยตามกรอบนี้ แต่ไม่รู้ว่าหลัก3เนี่ยมันจะมาหลัก10หรือหลักหน่วยนะครับ ถ้าเอากำลังวันมาจับ เอาเลขล็อกมาจับอีกทีหนึ่ง มันก็จะได้ตัวเลขที่คัดออกมาให้เหลือน้อยๆตัวอีก เหลือน้อยๆตัวอีก อันนี้คือ กำลังวันของถ้า3มานะครับถ้า3มาก็จะมี3 4 3 5 3 7 3 8แต่เลขตัวนี้ในที่นี้มันก็มีอยู่3 4มี3 5ในนี้ไม่มี แต่3 7มี3 7มี ไอ้35กับ38ไม่มีในตัวนี้ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่มีโอกาสออกนะ เพียงแต่ว่าเอาตามสิ่งที่เห็นไม่ต้องคิดมาก เพราะคิดเยอะทีไรแล้วมันชอบไปตัดตัวเลขออกทุกที ก็เลยเอาง่ายๆตามนี้เลย เนี่ยตัวที่เห็นตามนี้ก็มี3 4นี่แหละ ที่เป็นตัวคัดกรองให้แล้วกันนะ เป็นตัวคัดกรองให้ เหลือ3 4กับ3 7เป็นเลขล่างนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเลข3เนี่ยมันจะมาเป็นหลัก10หรือหลักหน่วยเท่านั้นแหละ เพราะสูตรนี้เอาว่าไปตามเลขเด่นและกำลังวันกำลังยามชนกันนะครับอย่าลืมว่ากลุ่มนี้นะ ทั้งหมดเนี่ย ใช้ได้ทั้งบนและล่างนะครับกลุ่มนี้ ใช้ได้ทั้งบนและล่าง ตัวนี้เนี่ย มันก็ มาทุกงวดแหละแต่มันหลายตัวไงก็เลยหาหลักสิบหลักหน่วยมาจับอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เอาประมาณนี้สั้นๆสำหรับเด่นล่างไว้แค่นี้ก่อนนะครับหลักสิบหลักหน่วยเดี๋ยวจะมา ทำใหม่อีกคลิปต่อไปนะครับ